วิว วรรณรท เคลื่อนไหวทันทีหลังเจษยอมรับเลิกกันแล้ว ก่อนเผยเหตุที่แท้จริง เลิกฟ้าผ่ายอมรับยังรักอยู่ จากกรณีที่หลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์ระหว่างวิว วรรณรทและเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ สรุปความสัมพันธ์ทั้งคู่เป็นอย่างไร ล่าสุดเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ก็ได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกและชัดเจนทุกประเด็นกับกองทัพสื่อ ถึงหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ข่าวออกมา คือคุยกันแล้วว่าเลิกกัน เลิกกันสักพักแล้ว สาเหตุเท่าที่ตอบได้ มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของทุกๆคู่ที่มีทั้งความสุข และมีทั้งเรื่องที่ไม่เข้าใจ ซึ่งเราก็พยายามปรับกันมาเรื่อยๆ เราพยายามกันอย่างเต็มที่ทั้งสองคน การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการคุยกันครับ จนกระทั่งมันถึงจุดที่ต่างคนต่างรู้สึกว่าถ้าปรับมากเกินไป มันจะเป็นการเอาเปรียบความรู้สึกของทุกฝ่าย เราปรับกันมานานแล้วครับ และสุดท้ายก็ตกลงกันด้วยดี เรื่องมือที่3 ตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นปาง หรือว่าเป็นใครก็ตาม ส่วนภาพที่เห็นระหว่างผมกับปาง ก็เป็นภาพจากละคร เป็นภาพจากการโปรโมท มันไม่ใช่การที่เราไปไหนมาไหน หรือไปเที่ยวกันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเข้าใจได้ครับ แต่จริงๆ ผมก็ได้ขอโทษปางนะ เพราะเขาเองก็โดนหนัก โดนต่อว่าเสียหายจากเรื่องที่มันไม่จริง สถานะของผมตอนนี้กับปาง เราก็เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้น สำหรับกระแส feedback ต่างๆ จริงๆ ผมเองก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนนะ ส่วนคนที่สนับสนุน support เรามาตลอด ผมเองก็ต้องขอโทษเช่นกัน ที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง ถามว่าเสียดายความสัมพันธ์ไหม ผมเองก็เสียดายครับ แต่มันไม่สามารถไปต่อได้จริงๆ แม้ในระหว่างทางจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะมาก และทุกวันนี้ผมก็ยังหวังดีกับเขามากๆ ยังรักเขาอยู่ แต่ถ้ายังไปต่อในสถานะแฟน มันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราสองคน เรื่องที่ผมเสียใจคือเราไม่ได้มีใครทำอะไรผิด แต่แค่เราต่างกัน และเราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้ ส่วนในอนาคตข้างหน้าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหม อันนี้ก็แล้วแต่เขาดีกว่า ผมอยากให้ความสบายใจของเขาเป็นเรื่องหลัก ทุกอย่างต้องใช้เวลา ล่าสุดหากเข้าไปส่องที่ IG วิว วรรณรท ที่ได้เคลื่อนไหวล่าสุดหลังเจษได้ออกมาให้สัมภาษณ์เลิกกันจริง โดยวิวได้โพสต์สตอรี่กำลังกาย พร้อมกับใส่อีโมจินิ้วสู้